ค่ะรวมรถมือสอง jk นะคะนำเสนอรถเก๋งมือสองสวยๆค่ะทุกท่าน สวยดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ Mazda สาม ค่ะเกียร์ออโต้นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง สีเดิมโรงงานมาเลยค่ะ เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นโล เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เคยติดแก๊สเป็นถังโดนัท แต่ตอนนี้ได้ถอดออกไปเรียบร้อยค่ะ ติดแค่ปีเดียวนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆ ใช้งานกันได้ปกติทุกท่าน รถสภาพสวยและมาในราคาตัดเงินสดเลยค่ะ ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในสวยๆ นั่งสบายค่ะ เบาะหนังด้วยนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดง่าย ดูเรียบๆ ดูดี พวงมาลัยแต่ง ล้อแม็ก ขอบ สิบเจ็ด หล่อๆด้วยค่ะ ภาษี หกแปด นะคะ หมายเลขเครื่องและตัวถังตรงตามเล่มเลยนะคะทุกท่าน ถูกต้องตามเล่มนะคะ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับ วิ่งทางไกลกันได้สบายค่ะ เครื่องเสียงฟังได้ปกติ แอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เข้าชมรถตัวจริงกันได้ที่ ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมรถนะคะ ท่านติดต่อโดยตรงกันได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะทุกท่าน ณิชารถบ้านนะคะ ติดต่อทักเข้าไปดูตัวจริงกันได้ ไปทดลองขับกันได้นะคะ รถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ตัดเงินสดนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น jk นำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ